พวกเรามองศักยภาพในการบริหารสถานการณ์โดยรวมทั้งหมดนี้ยังไงอะคะ อาจจะคิดถึงศบทกก็ได้ ศูนย์บริหารสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่วันนี้เราก็ยังงงๆกันอยู่เนาะว่าศูนย์นี้จะยังอยู่อีกนานไหมจะยุบหรือยังอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่า อยาก อยากให้ อยากให้พูดถึงภาพรวมในการบริหารสถานการณ์นี้นิดนึงค่ะ ในมุมมองของพรรคภูมิใจไทยในฐานะฝ่ายค้านเนี่ย
คืออย่างอย่างที่ท่านท่านในมุมมองของผมก่อนจะไปถึงเรื่องของวิธีการบริหารนะครับโดยรวมเลยทุกเรื่องเนี่ยอย่างที่ พี่โต้งพูดนะครับ ตอนแรกคนไทยทั้งประเทศเนาะเราก็คิดว่าอุ้ยสถานการณ์ชายแดนเรื่องไทยกัมพูชาเนี่ยรัฐบาลช้ามากรัฐบาลช้าจังใช่ไหมครับ คือเขาไม่ทันเกมหรือเปล่าเขาไม่มีศักยภาพในการบริหารหรือเปล่าแต่พอเรามาดูการกระทำของเขาในด้านอื่นๆในมิติที่อย่างจะเป็นเขากระโดงก็ดีการแต่งตั้งโยกย้ายก็ดีเรื่องอะไรก็ดีเนี่ย อันนี้ต้องยอมรับนะครับว่าประชาชนคนไทยทั้งประเทศคิดผิดมาโดยตลอด
อืม
เรามองรัฐบาลชุดนี้ผิดมาโดยตลอด เขาเร็วมากครับ หากเขาเลือกที่จะทำ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยในกรณีอย่างเนี้ยที่เรามองว่าเขาช้าเนี่ย เท่ากับว่ามันไม่ใช่เขาทำไม่ได้หรือเขาไม่เข้าใจหรือเขาตามไม่ทัน แต่เป็นเพราะว่าเขาเลือกที่จะไม่ทำหรือเปล่า
อืม
อา
ทีนี้พอตรรกะมันเป็นแบบนี้เนี่ย มันก็ต้องมาคิดแล้วว่าเหตุใดทำไมจะเลือกที่จะไม่ทำในสถานการณ์แบบนี้
อืม
สิ่งที่สังคมชาวไทยคิดสงสัยแล้วพูดออกมาในปัจจุบันเนี่ยกันทั้งประเทศอะครับว่า ขายชาติหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า ผมต้องเรียนอย่างนี้ว่ามันไม่ใช่วาทกรรมทางการเมืองนะครับพี่โบถ้าเรามามองแบบนี้ถูกไหมครับ ถ้าแบบนี้เนี่ย แล้วเราไปเจาะในแต่ละรายละเอียดเล็กๆตั้งแต่ต้นไม่ว่าจะเป็นการกบข่าวเรื่องการวางระเบิดการพูดคุยกันว่าเราจะปิดด่านไม่ปิดด่านสักทีจนก่อให้เกิดการวางระเบิดเต็มไปหมดเลย
อืม
พอแม้กระทั่งมีข่าวลือออกมาท่านรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมวันนั้นก็มาบอกว่าโอ้ยข่าวปลอมอย่าไปเชื่อ นู่นนี่นั่นจนบาดเจ็บปุ๊บก็มาบอกว่าอุบัติเหตุบ้างบอกว่านู่นนี่นั่นบ้าง ไปให้สัมภาษณ์ตรงที่สถานที่เกิดเหตุเรื่องของการยิงเข้ามาที่โรงพยาบาล
อืม
ก็มาบอกว่าอุ้ย เขา เขาเล็งไม่ได้เขาแค่ยิงมาไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ล็อกเป้า เออ
คือผมผมคิดว่าเรื่องเหล่านี้เนี่ยมัน มันเป็นอะไรที่ไม่ได้แค่ผมเข้าใจว่ามันบาดใจพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศที่รักประเทศชาตินะ แต่ในวันนี้ในมุมมองที่ผมอยากจะ เตือนสติพวกเราให้มานั่งมานั่งนึกอะครับมากกว่าความบาดใจเนี่ยตอนนี้เรามาต้องมาตั้งสติแล้วหรือเปล่าว่าเฮ้ย มันเป็นภัยแค่ไหน ระยะเวลาที่
อา
ผู้บริหารชุดนี้ยังบริหารอยู่
อืม
เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่ามีการพูดคุยอะไรกันอีกเขามีเจตนาเป้าหมายอะไรกันบ้าง
อืม
แล้วมันจะนำไปซึ่งสถานการณ์แบบไหนอีก
อืม
ยิ่งพอสถานการณ์การเมืองดูโลเลใช่ไหมครับมีเรื่องของการตัดสินคดีมันจะเกิดการเปลี่ยนขั้วไหมจะเป็นยังไงพอตรงนี้ยิ่งไม่แน่นอนเนี่ย มันก็น่าคิดเหมือนกันนะครับว่า ถ้าเกิดจนมุมทั้งสองฝั่งฝ่ายบริหารของสองประเทศ มันมีความเป็นไปได้ไหม ที่ เขาจะวางแผนทำอะไรสักอย่างอันนี้จริงๆมันเป็นสิ่งที่
อ้อ
ที่มันก็เป็นเรื่องที่ที่ที่ต้องคิดนะครับถ้าถาม
เอ๊ะคุณคุณพูดแบบนี้นี่
แล้วเออ จะบอกว่าเขาฮั้วกันเปล่า?
เดี๋ยว เออเขาเขาจะบอกไม่ไม่รู้ว่าจะบอกว่าเขาหัวกันหรือเปล่าแต่เขาจะบอกว่าคุณเนี่ยสมคบคิดกับเขมรมาทำลายเขาเปล่า ชัยชนก <laughs> เอาเขาก็เขาชอบ
ผมเหรอครับ ผมใช่ไหมครับ
คุณน่ะมันเขมร
พูดแบบนี้ไง
ใช่ครับอันนั้น
น้อยอะ
อ่า
เออ
อันนั้นคือเหตุผลที่ผมไปอยู่ชายแดนระหว่างดงระเบิดแล้วไปช่วยคุณยายออกมาใช่ครับผมสมคบคิดกับเขาอยู่ผมรู้อยู่แล้วว่าระเบิดที่เขาเล็งไม่ได้เนี่ยมันจะตก
ก็เขา
<chuckles>
แบบ
<laughs>
ผมพอดี ใช่ครับพี่โต้งถูกต้องเลย
เออ คือ